สวัสดีครับ 3S Engine Parts วันนี้ส่งงานรถอีกคันหนึ่ง Datsun 620 วางเครื่อง 3SB เกียร์ธรรมดา รายละเอียดการวางเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เป็น 3S-Beams Dual VVTi 6 Speed สายไฟเราเก็บให้เป็นสายไฟเส้นเดียวแล้วเข้าไปในตัวถัง โดยที่เราไม่ได้เก็บเข้าไปเป็นรายละเอียดแบบเก็บเต็มๆนะครับ แต่ก็ดูเรียบร้อย หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียม พัดลมไฟฟ้าสเต็ปแรง ตัวใหญ่ พัดลมตูดใหญ่นะครับ เวลาเปิดแอร์ก็จะทำงานสเต็ปแรง เวลาอุณหภูมิได้ก็จะทำสเต็ปแรงเหมือนกัน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอน การวางเครื่องรถคันนี้ต้องผ่าซุ้มเกียร์เนื่องจากทางเราวางเครื่องสูงตามระยะเดิมของเครื่องเดิมนะครับ บางทีเห็นบางที่ก็วางเป็นเครื่องต่ำๆไปก็ตรงนี้ไม่เหมาะ ผมขอวางเป็นเครื่องสูงดีกว่า แล้วก็ทำซุ้มเกียร์กับซุ้มตัวถังใหม่ ท่อ ID อลูมิเนียมสร้างใหม่ทั้งชิ้นนะครับ เนื่องจากตัวหม้อลมกับปั๊มคลัตช์ ติด ทำให้ตัวเนี้ยไม่มีที่อยู่ ท่อ ID เดิมไม่มีที่อยู่ ทางเราก็ทำการสร้างขึ้นมาใหม่ ท่อ ID อยู่ตรงนี้ กรองอากาศก็เป็นกรองอากาศอลูมิเนียม ตามสูตรของทางร้านเรานะครับ มีการกั้นห้อง ทำตามสูตรไม่สามารถบอกได้ มาดูภายในกัน อันนี้ดีกว่า ภายใน ก็ เป็นเดิมๆเลยนะครับ นี่ ซุ้มเกียร์ทำมาใหม่ เพื่อรองรับเกียร์ลูกที่ใหญ่กว่าเดิม เบาะทำให้ใหม่นะครับ คันเกียร์ที่โย้มาข้างหลัง ซึ่งคันเกียร์เนี่ยก็ปะในตัวถังได้เลยทำพร้อมกันเลยนะครับ ภายในคงสเต็ปเดิมๆไว้ เดินไม้เดิมเจ้าของมาทำทีหลังนะครับ สามารถทำเป็นไฟฟ้าได้เนาะ แอร์ใช้ตู้แอร์เดิมของลูกค้าเลย ภายในดูเดิมๆไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ เงาเงา เห็นเงาเงาไหม ท่อไอเสียสแตนเลสนะครับทางเราเดินท่อไอเสียสแตนเลสทั้งเส้น คันนี้เดินใหม่ทั้งเส้นเลย เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง มืดไปหน่อย มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่านี่แสดงถึงเป็นท่อไอเสียสแตนเลสทั้งเส้นเลยยกเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน แว้นๆเลย bye bye police <laughs> เสียงเครื่องแว้นพอสมควรนะครับ ทางเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้หากลูกค้าสนใจวางเครื่อง สามารถติดต่อได้ที่ 0866245942 Facebook 3S Engine Parts มีบริการรถสไลด์ 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ